นี่พี่นนองทานวนน้องของกระวิดเนาะจะไปตีจะเบาจังได้ไหมเลเพอีแมืออื่นเนาะมือแรงกับนี่การงานเอียนจังหน่อยนีน้องกินเพ่มต้มปลาก็อาะที่อ้เมนบพเพื่อนูมาเอาเดี๋ยวเขาตัวกิน2องรบแ๊บนั้นเดี่ยวเขา นี่ก็าข้าแด็ดแล้วเนาะแต่ก็ตอนนี้กำลังมาตานอยางเอาขากระรัะกงกินขางกินนั่นใช่ไหมมก็โรบินเอาเทียงมาเนาะเอาขึ้นมาใส่ใส่กล้องนุนน่นแดงแม่จี้เอาฟองมาห้างเที่ยมีห้งางดองได้อย่างเนี่ย cơ cái Hai vàng Hai cũng thà bình เนาะ xiên bài này ครับเราไปโตดสิ cho อยู่ đâu, ครับเนาะเออแล้วมาเลยครับฮะ

thôi ông ấy Có thứ mưa đèo vậy này okay, xin năm phải bừng bia, xin phải hát xin mừng nhắc วพอตัวคนกันเถอะก็บอลชนโตไปบางทีมึงแล้วอ้อยู่แต่เศ้าแต่มึงบ้านก็บอกดแล้ว่ว่าคือโตไปยัาบอยมามาจะพึ่งอะไรอ่ะเพี่อนเรคนโตมันีไงจะตังค์อะไรอีนะ มาที่มีก็เช้าที่นี้คับวิ่งปุ่นปุ่แม่แซ่นแท้ฝากกระแทอยิงรก็ติดตามบาย